สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์คุมเนื้อหาแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทุก Subscribe ทุกการติดตาม ถือว่าเป็นกำลังใจให้อาจารย์อย่างดีเลยค่ะ ขอบพระคุณมากมายเลยค่ะ ค่ะ เรามาเปิดพื้นดวงกันก่อนนะคะ ว่าปลายปีนี้ ดวงชะตาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นอย่างไรมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง พลังงานไพ่ค่ะใบที่หนึ่งขึ้นงานนะคะ ราชาว้าวดีมากเลยค่ะ ขึ้นไพ่ Major Empress งานจะประสบความสำเร็จอ่ามีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งปรับเงินเดือนขึ้นนะคะ ถ้าทำงานในบริษัทในองค์กรนะอ่าอัศวินเหรียญขึ้นค่อนข้างเยอะเลยนะเงินเดือน แต่ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวธุรกิจก็ปังมากๆล่ะแบบนี้นะคะกำไรมหาศาลก็ได้เนาะมีความสุขมีโอกาสไปพักผ่อนรีแลกซ์ผ่อนคลายสี่ดาบเนี่ยนอนยิ้มละไมเลยค่ะ ส่วนไพ่สี่สี่ถ้วยเนี่ยอาจจะมีความกังวลอะไรบางอย่างมีแฮงแมนด้วยน่าจะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์เนาะอาจารย์มองความรักความสัมพันธ์เนี่ย อาจจะผูกพันกับใครบางคนอยู่มากมายแต่คนนั้นอาจจะดูแล้ว ห่างๆกันก็ได้สองไม้อะนะคะเอ่ออาจจะอยู่คนละจังหวัดและคนละประเทศก็เลยเกิดความ ไม่มั่นใจว่า ตัวเราควรรอเขาควร ให้โอกาสเขาไหมหรือว่า เอ่อควรที่จะ move on ไปหาคนใหม่เริ่มต้นชีวิตใหม่เออก็จะมีแบบนั้นอยู่เหมือนกัน เหมือนอยู่ในช่วงของความลังเลในการตัดสินใจความรักแต่ถ้าเป็นการงานอาจารย์มองไม่มีปัญหา อ่านะคะท่านก็ยังทำงานอยู่ตรงนี้มีโอกาสเติบโตในสายงานมากขึ้นมากขึ้นมั่นคงค่ะไพ่ตำแหน่ง สรุปเป็นราชาเหรียญไพ่ธาตุดินอยู่ได้จนเกษียณเลยสำหรับดวงชาวราศีสิงห์การงานนะคะโอเคเรามาดูเจาะความรักกันอีกครั้งค่ะ ความรักราศีสิงห์คนมีคู่นะคะพลังงานดวงท่านเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานดวงชาวราศีสิงห์ความรักสิบถ้วยขึ้นมาเลยนะคะ แสดงว่าความรักเนี่ยจริงๆแล้วก็ยังมั่นคงต่อกันแหละเป็นสิบถ้วยไม่แปรเปลี่ยนใจหรอกถึงแม้อาจจะมีคำพูดมีความคิดเห็นมีอะไรบางอย่างงงแงงกันแล้วมีน้อยอกน้อยใจเดอะมูนอ่าน้อยใจว่าเออ เรารักทุ่มเทกับเขาเขา ทำไมไม่ได้ เขาเรียกว่าใส่ใจเรามากมายเหมือนที่เราทำก็จะมีความน้อยใจประมาณนั้นแต่จริงๆแล้ว อาจารย์มองยังเขาก็ยังรักท่านและภักดีกับท่านนะแต่แค่ท่านอาจจะ มีความคิดมากวิตกกังวลนะเดอะมูนกับสิบไม้เนี่ยอืมกังวลแบบกลัว ว่าตัวเองเนี่ยยังมีความสำคัญอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นด้วยนะ อ่ะตัวเขาค่ะเป็นหกไม้ตัวเขายังมั่นคงอยู่กับท่านนะ The World ยังให้ท่านเป็นผู้หญิงที่เขารักและปรารถนามากที่สุดนะคะ ไพ่เดทเนี่ยถ้าอะไรก็ตามเคยมีปัญหาเขาตัดจบหมดเลยนะคะไพ่เดทกับเก้าถ้วยจะไม่มาคลาคสังให้กับท่านอย่างแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครเจอปัญหานี้สบายใจได้นะเขาจะสามารถเคลียร์และมีท่าน แค่นั้น สองถ้วยนะคะนี่คือความชัดเจนจาก ชาวราศีสิงห์ คนมีคู่ขอไพ่สรุปอนาคตอีกครั้งค่ะ ความสัมพันธ์ ท่านกับเขาแต่อาจารย์มองท่านกับเขาเป็นคู่กันนะต่อให้จะเจอปัญหาเขาเหอะ เห็นสิบถ้วยก็สองถ้วยก็สบายใจได้แล้วนะคะ ขอไพ่พลังงานอนาคตค่ะ แปดถ้วยไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลขนาดไหนอยู่คนละจังหวัดคนละประเทศเขาก็จะเดินทางมาหาท่าน อ่า มาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีท่านอ่ะเนาะหนึ่งถ้วยห้าเหรียญนะเขารู้สึกเลยชีวิตเขาอ่ะขาดขาดไม่ได้ขาดชาวสิงห์ไม่ได้หรอกนะอืมเขาทุกข์ทรมานใจมากเลยห้าเหรียญสิบดาบสองเหรียญเขาจึงขอโอกาสและขอรักจงรักภักดีกับท่านก็ได้คือรักกันตลอดไปอ่ะไพ่จะบอกอย่างนั้นเลยโอเคเรามาดูหัวใจเขา เขาอยากจะบอกอะไรอีกคำหวานๆความรู้สึกทั้งหมดของเขา ที่มีต่อชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ อ่าสัญญาณเตือนอะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของความไม่เข้าใจอะไรกันน่ะให้ใจเย็นๆนะให้รู้แค่ว่า อ่าคุณกับเขาเนี่ยมีความรักและผูกพันกันไม่มีอุปสรรคอะไรที่จะมาทำให้ พวกคุณแยกจากกันได้นะคะ Separation time apart from your partner is on the horizon นะไม่มีอะไรจะมาพัดพากคุณกับเขาไปจากกันอ่าคุณกับเขารักกันมากนะคะ เหมือนเป็นรักแท้แหละนะคะลิทิสก็อยากที่จะปกป้องดูแลอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปอ่า มีอะไรก็คุยกันอะเปิดอกคุยกันได้ทุกเรื่องพร้อมที่จะ support พร้อมที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อ่านะคะเขาบอกเลยว่า เขารู้ว่าท่านก็ก็รักเขาไม่ใช่เขาไม่รู้นะอาจารย์มองนะจากหน้าไพ่เนี่ยอ่าเขารู้เพราะฉะนั้นเขาจึงอยากให้ท่านเนี่ย สามารถที่จะ ถ้าไม่แน่ใจในตัวเขาอ่ะสามารถถามเพื่อนเขาถามใครก็ได้ว่า ความรู้สึกเขาอ่ะมีแค่ท่าน แค่นั้นเองนะคะไม่มีใครเลยโอเคเรามาดูดวงคนโสดบ้างนะ ดวงคนโสดชาวราศีสิงห์สิบเหรียญภาพสวยงามมากเลยค่ะคนโสดจะเจอคนถูกใจ นะคนนี้เข้ามาแบบหลงคุณได้เลยนะ อ่าแล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าปักอกปักใจและเชื่อมั่นคนนี้นะคะเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยอายุอย่างน้อยก็ได้เนาะอ่าสมัยวัยรุ่นน่ะอ่าสมัยเรียนหนังสือด้วยกันก็ได้คนโสดจะเจอแบบนั้นนะบางครั้งตอนที่ เรียนด้วยกันก็ไม่ได้คิดจะเป็นคนรักหรอกอ่าแล้วอยู่ๆโลกมันกลมนะมันจะหมุนมาให้เจอแล้วทำให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอเนี่ยอ่าท่านจะเจอเหตุการณ์ประมาณนั้นเกิดขึ้นค่ะคนโสดเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาจึงเป็นคนที่อาจจะคุ้นเคยกันมาก่อนแบบนี้ได้ อ่ะขอดูต่อแล้วได้เป็นความรักกันไหมอ่ะ อ่าตกลงจะได้คบไหมคนที่เข้ามาเหมือนเป็นเพื่อนกันมาก่อนเนี่ยห้าไม้ อ่าได้ครบค่ะสิบถ้วยขึ้นมาเลยหมายเลขสิบพลังโดดเด่นสิบเหรียญสิบถ้วยอ่าครอบครัวท่านกับเขาบางทีก็รู้จักกันอยู่แล้วก็ก็ด้วยแหละนะคะถึงแม้ว่าพอโตมาก็แยกย้ายกัน อ่าไปทำมาหากินตามหน้าที่ของตัวเองเนาะคนเราแต่แล้วเมื่อมันเป็นคู่กันน่ะยังไงมันก็วนกลับมาเห็นไหมคะ judgment ต่อให้พวกคุณจะ เอ่อตอนนั้นไม่ได้คิดจะรักแล้วก็บางบางท่านก็เป็นมีครอบครัว ไปแล้วก็มีแต่ว่าเลิกแล้วเป็นโสดมาเจอกันแบบนั้นก็มีมันเป็นบัญชาสวรรค์นะคะ Judgment เสียเหรียญเปิดใจเป็น เทพที่ผันดวงคุณนะให้มาเจอกันให้ได้มารักกันตามพรหมลิขิตนั่นเองนะคะโอเคค่ะขอให้ชาวสิงห์คนโสดและคนมีคู่โชคดีมีความสุขเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ